ผู้หญิงกับความสวยขาวใส ยังไงก็คู่ควร ท้าทาย เร่าร้อน อวดหุ่นเพรียวได้อย่างมาดมั่นกับทุกอิริยาบถ ทุกอย่างลงตัวที่ถ้วยโปรดถ้วยเดิม สร้างสรรค์รสชาติที่กลมกล่อม นุ่มนวลหอมกลิ่นอโรมา อุดมด้วยคุณค่าจากธรรมชาติ พร้อมมอบความชุ่มชื่นสดใสให้กับผิวพรรณและรูปร่างสวยงาม คุณจะเพลิดเพลิน ผ่อนคลายอารมณ์ ตั้งแต่จิบแรก จนหยดสุดท้าย
กาแฟ O-vite กาแฟสำเร็จรูปผสมคอลลาเจน สารสกัดจากเมล็ดองุ่นและทับทิม ที่สุดแห่งบรรณาการสำหรับคุณ
Beauty Coffee.